ดูตัวอย่างมันก็เยอะแยะแล้ว ส่วนมากเนี่ยองค์กรที่ทำ iso 9001 มักจะไม่มีการออกแบบหรือว่าขอยกเว้นในส่วนของการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะ แต่ว่าองค์กรเราดันมีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะดิจะพาทุกๆคนนะคะไป audit ในส่วนของแผนก Engineer ซึ่งแผนก Engineer ในที่นี้นะคะดิก็หมายรวมถึงแผนกที่ทำหน้าที่รับผิดชอบในการออกแบบตัวของผลิตภัณฑ์ แล้วก็ออกแบบในตัวของ process ด้วยนะคะ ซึ่งข้อกำหนดก็จะพูดในฝั่งของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็เรามี 20 คำถามที่สามารถที่จะถามในส่วนของแผนก Engineer เนี่ยได้อย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้ากับ 20 คำถามถามอะไรดีนะคะ ในส่วนของแผนก Engineer หรือวิศวกรรมนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพบกับดิบอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ iso ฟริงฟริง นะคะ วันนี้นะคะก็จะอยู่ในส่วนของ 20 คำถามถามอะไรดีนะคะ ซึ่งเป็นตอนที่ยอมรับว่าค่อนข้างที่จะทำยากนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันคือการ audit ในส่วนของแผนกวิศวกรรมนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นดิบต้องอธิบายก่อนนะว่า แผนกวิศวกรรมเนี่ยหลาย ๆ องค์กรก็จะมีหน้าที่ในการทำงานที่แตกต่างกันไปนะคะ บางที่วิศวกรรมเขาก็เป็นเหมือนแบบ QA นะคะในการรับประกันในส่วนของ process ต่างๆทำการออกแบบตัวของกระบวนการทำงาน เก็บค่าสถิติในกระบวนการทำงาน ไปคุยกับลูกค้า ไปประชุมร่วมกับลูกค้านะคะ ไปรับผิดชอบปัญหาลูกค้ากือมากเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลามีคนขอให้ดิฟทำวิศวกรรมเนี่ยดิฟก็มองไม่ออกว่าเป็นวิศวกรรมในส่วนงานไหน เป็นวิศวกรรมที่เป็นวิศวกรรม quality ก็ถ้าสมมติวิศวกรรมในองค์กรเราเป็นวิศวกรรมที่เป็น quality ก็ฝากไปดูในตอนที่ชื่อว่า quality ถ้าวิศวกรรมเราเป็นกึ่งกึ่งตลาดที่ต้องไปคุยไป contact ไปสัมผัสกับลูกค้าไปดูตอนการตลาดเลยนะคะ แต่วันนี้ดิบจะทำเป็นวิศวกรรมในเชิงที่ว่าวิศวกรรมต้องไปรับข้อมูลทางด้านเทคนิคจากลูกค้ามาเพื่อใช้ในการออกแบบนะคะสำหรับใครที่ในองค์กรไม่มีออกแบบก็สามารถที่จะ skip ตอนนี้ไป แล้วก็ไปดูตอนหน้าที่เกี่ยวข้องกับองค์กรของเราได้นะจ๊ะ วันนี้นะคะ 20 คำถามถามอะไรดีในส่วนของ Engineering นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะก็เปิดหัวมาที่ 4.4 จะเห็นว่าโครงสร้างของการถาม iso 9001 เนี่ยนี่อยากให้เปิดที่ 4.4 4.4 คือการถามกระบวนการเขาว่าในแผนกเขาเนี่ยมีกระบวนการอะไรบ้าง มีเอกสารที่ใช้แสดงในเรื่องของ input process output man machine material method นะคะ target นะคะอย่างไรนะคะ ซึ่งแต่ละองค์กรหรือว่าแต่ละแผนกก็จะมีในส่วนของกระบวนการนี้ไม่เท่ากัน ไม่ใช่ว่า 1 กระบวนการ ไม่ใช่ว่า 1 แผนกมี 1 กระบวนการนะ มีมากที่มีหลายแผนกที่มีหลายกระบวนการนะคะ ดังนั้นไปถามเขามาก่อนว่าในส่วนของ Engineering เนี่ยได้ทำ process approach หรือทำผังกระบวนการ หรือทำแผนภูมิเต่า หรือเขียน process flow ในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ขอดูหน่อยจ้า ข้อที่ 2 ค่ะ เช็คในส่วนของการสื่อสารด้านนโยบายและความตระหนักของเขา ดังนั้นสิ่งที่เราจะถามคือทราบนโยบายคุณภาพหรือไม่นะคะ นโยบายคุณภาพกำหนดไว้ที่ไหน และเราเนี่ยมีบทบาทหน้าที่หรือเกี่ยวข้องในส่วนไหนของนโยบายคุณภาพบ้างจ๊ะ จงอธิบายให้ฟังหน่อยนะคะ ก็อันนี้จะถูก audit ในข้อ 5.2 กับ 7.3 นะคะ ทั้งในฝั่งของนโยบายและก็ฝั่งของความตระหนักนั่นเองจ้ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 3 ที่ดิฟจะถามในส่วนของ engineering นะคะ ก็คือในเรื่องของการกำหนดโครงสร้างหน้าที่อำนาจความรับผิดชอบจ้า ได้มีการกำหนด organization chart นะคะของแผนกไหม หรือว่าเราใช้อิงกับ organize รวมของบริษัทใช้อิงกับ organize รวมของบริษัท organize รวมของบริษัทได้แตกย่อยมาในส่วนของ engineering ว่าได้รับผิดชอบ อะไรบ้างนะคะ มีตำแหน่งมีหน้าที่อะไรบ้าง ขอดูเอกสารที่ระบุพรรณนาลักษณะงานหรือว่า job description น่ะของตำแหน่งของอำนาจหน้าที่นั้นให้ดูหน่อยนะคะ เอามาให้ดูหน่อยว่าสอดคล้องกันไหม ตัวเจ้าของตำแหน่งเองนะคะ ตัวคนที่ถือครองหรือคนที่รับผิดชอบหน้าที่นั้นเองเนี่ยได้รับทราบหน้าที่ของตนเองไหมว่าตัวเองเนี่ยถูกจ้างมาเพื่อให้ทำอะไรนะคะ ตรงนี้ก็ต้องสามารถอธิบายได้ รวมถึง competency ความสามารถตามที่ job description เนี่ยได้ระบุว่า คุณจะต้องมีความสามารถในการอ่าน drawing ได้นะ มีความสามารถตามนั้นจริงไหมนะคะ ให้ลิงก์กันแล้วก็เช็คในความถูกต้องของเอกสารตัวนี้ด้วยนะคะ
สำหรับหัวข้อที่ 4 นะคะ ที่ดิฟจะถามก็คือในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงและโอกาสในส่วนกระบวนการของฝ่ายวิศวกรรมค่ะ ว่ามีการประเมินความเสี่ยงและโอกาสของฝ่ายวิศวกรรมอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งอันนี้เราอาจจะมีโจทย์ในใจว่าสิ่งที่เราต้องการจะดูหรือว่ามันน่าจะมีในฝ่ายวิศวกรรม ก็เช่นเรื่องของการออกแบบผิดพลาดไม่ตรงกับความต้องการลูกค้านะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ไม่ตรงกับ revision จริงที่เกิดขึ้น หรือว่าการควบคุมในส่วนของ drawing ที่ไม่ถูกต้องค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะถูกถามตามข้อกำหนดที่ 6.1 นะคะ และหมายรวมไปถึงว่าหากมีการดำเนินการในส่วนของความเสี่ยงสูงเนี่ย เราได้มีการจัดทำ action plan เพื่อให้ตัวของความเสี่ยงสูง หรือว่าโอกาสสูงเนี่ยได้ถูกจัดการหรือไม่อย่างไรคะ
5 ค่ะ ข้อ 5 ดิฟจะถามในส่วนของ KPI นะคะ หรือว่า Key Performance Indicator นะคะ ดัชนีชี้วัดหรือเป้าหมายของกระบวนการของฝ่าย Engineering เนี่ย มีอะไรบ้าง ครบทุกกระบวนการไหมนะคะ แล้วตัวเป้าหมายหรือว่า KPI เนี่ย ได้มีการกำหนด Action Plan เพื่อให้ KPI ตัวนั้นเนี่ยบรรลุผลหรือไม่นะคะ ต้องมีการกำหนด Action Plan ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าตั้ง KPI แล้วมาอธิษฐานจิตสา ธุขอให้ KPI ตัวนี้บรรลุผลที่เธอเพียงไม่ได้ ต้องมี action plan ที่จะบอกว่าเราจะทำอะไรและ KPI ตัวนั้นเนี่ยถึงจะบรรลุผลนะคะ และหมายรวมไปถึงการรายงานผล KPI ประจำเดือนประจำปี แล้วแต่เราว่าเรากำหนดรูปแบบในการรายงานผล KPI ถี่แค่ไหนนะคะ ขอดูการรายงานผล KPI นั้นด้วย และถ้า KPI ไม่ได้ตามเป้า เรามีตัวการทำ corrective action ไหมนะคะ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเราพยายามแล้วนะ เราจะมีการปรับปรุงเพื่อให้ครั้งหน้า KPI จะต้องได้ตามเป้าแน่นอน อย่างนี้นะคะ ก็ขอดูลิงก์เอกสารตัวนี้มานะคะ นั่นคือการ audit ในข้อ 6.2911 นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะดิบจะขอ audit ในข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 พูดถึงเรื่องของการมีโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะคะ ก็หนีไม่พ้นคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์ โปรแกรมต่างๆ ที่ฝ่าย Engineering เนี่ยใช้นะคะ Engineering เวลาที่เราจะต้องทำการออกแบบนะคะ หรือรับข้อมูลมาจากลูกค้าเนี่ย มันจะต้องมีโปรแกรมเฉพาะทางที่เราจะทำการออกแบบได้หรือรับงานจากลูกค้าได้นะคะ เรามีการดูแลโปรแกรมตัวนี้อย่างไร ดูแลอุปกรณ์นะคะ อย่างไรนะคะ เราอาจจะมีอุปกรณ์พิเศษเฉพาะทาง เช่น ตัวอ่าน drawing นะคะ ตัว print drawing อะไรอย่างเงี้ย เราดูแลยังไงให้สามารถใช้งานได้อยู่เสมอนะคะ ต่อมาค่ะ ดูในข้อ ที่ 7 นะคะว่าในส่วนของ Engineering มีการใช้เครื่องมือวัดไหมนะคะ คุณมีเครื่องมือวัดที่ถือครองที่ต้องรับผิดชอบไหม เพราะว่าบางทีอ่ะ Engineer เนี่ยเขาก็จะต้องไปดูหน้างานไปดูความถูกต้องของตัวงานด้วยนะคะ เพื่อที่จะพูดคุยกับลูกค้าต้องวัดสเปคงานได้ต้องอะไรเงี้ย และตัวเครื่องมือวัดของ Engineer เองเนี่ยได้มีการขึ้นทะเบียน ได้มีการสอบเทียบ ได้มีการติดแท็กเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ มันจะเป็นเครื่องมือเถื่อนไม่ได้ เพราะว่ามันต้องใช้วัดคุณภาพเพื่อที่จะไปคุยกับลูกค้า ต่อมาค่ะ ก็ข้อนี้ก็สำคัญนะคะ ข้อ 8 ดิบจะถามในเรื่องของการจัดการองค์ความรู้ขององค์กรในส่วนของฝ่าย Engineering นะคะ Engineering จะเป็นฝ่ายที่ไปสัมผัสกับลูกค้าค่อนข้างที่จะเยอะเนาะหรือไปเอาเทคนิคใหม่ๆ ไปอ่านแบบไปดูแบบไปดูนวัตกรรมใหม่ๆ ตัวนี้เราได้มีการรวบรวมเป็นองค์ความรู้ขององค์กรอย่างไรนะคะ เอามากระจายให้น้องๆคนอื่นได้รับทราบไหม มีการเขียนในแบบฟอร์มที่กำหนดไหมนะคะ มีการขึ้นทะเบียน มีการเข้าสู่ระบบอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือข้อ 716 นะคะ ซึ่งจะถูกถามในข้อ 8 นั่นเองจ้ะ ต่อมาข้อ 9 ค่ะ Engineer นะคะดิบก็จะถามในส่วนของการให้ความรู้นะคะน้องๆในแผนก Engineer นะคะว่าเราได้มีการกระจายความรู้อย่างไร OJT อย่างไร on the job training เนาะเวลามีน้องใหม่เข้ามาในแผนก Engineer เนี่ยน้องจะต้องรู้อะไรบ้าง และใครจะต้องเป็นคนสอนบันทึกผลอย่างไร มั่นใจได้อย่างไรว่าน้องเขาได้รู้ตามนั้นจริงๆ หมายรวมถึงว่าถ้าเรามีโปรแกรมที่ใช้ในการออกแบบ เรามั่นใจได้ยังไงว่าน้องคนนี้ออกแบบได้ใช้โปรแกรมได้ถูกต้องไม่มีความผิดพลาด มีการสอนงานหรือมีการ เรียกในส่วนของ competency หรือความรู้ความสามารถตัวนี้อย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะ audit ตามข้อ 7.2 นั่นเองค่ะ ข้อ 10 ค่ะ ข้อ 10 ดิวจะคุยถึงเรื่องของการสื่อสารนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารในส่วนของการทำระบบ iso 9001 การสื่อสารเมื่อลูกค้า request หรือมีความต้องการอะไรต่างๆ นานามา การสื่อสารเทคโนโลยีใหม่ๆ การสื่อสารปัญหาการความผิดพลาดในงานที่ทาง Engineer เนี่ยได้รับได้สัมผัสนะคะ เรามีรูปแบบในการสื่อสารอย่างไรนะคะ Engineer ช่วยอธิบายขั้นตอนในการสื่อสารพวกนี้หน่อยนะคะ เสร็จแล้วพอเขาอธิบายเนี่ยให้เขาไปหยิบหลักฐานที่มีให้ดูด้วย เช่นเขาบอกว่าเขาสื่อสารทางเมลนะคะเปิดเมลให้ดูหน่อย มั่นใจได้ยังไงว่าคนที่เขาจำเป็นต้องรู้เรื่องเนี้ยเขาได้รู้ได้รับทราบเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเป็นคำถามที่ลากยาวไปในส่วนของข้อ 7.4 ในเรื่องของการสื่อสารนั่นเองค่ะ ข้อ 11 ค่ะ ข้อ 11 ดิฟจะถามในเรื่องของการควบคุมเอกสารและบันทึกคุณภาพนะคะ Engineer มีวิธีการในการควบคุมเอกสารและบันทึกคุณภาพอย่างไรบ้างนะคะ มีการกำหนดรูปแบบของเอกสารถูกต้องไหม ขอออกขอแก้ไขขอขึ้นทะเบียนไหม ใช้ revision ตรงกันไหมนะคะ มีการกำหนดอายุในการจัดเก็บบันทึกคุณภาพไหม สามารถขอย้อนดูย้อนหลังไปได้นะคะ ถึงตามอายุ สมมติว่าเราบอกว่าเอกสารตัวเนี้ยเราจัดเก็บ3 ปีอ่ะขอดูได้ถึงปี 59จะ อ่ะ60แล้วกัน ขอได้ดูได้ถึงปี 60 นะคะ ว่าเราได้ยังมีการจัดเก็บตรงนั้นไหม ถึงรอบถึงระยะเวลาแล้ว Engineer ขอทำลายอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะ audit ตามข้อ 7.5 แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ มันมีอีกอันนึงที่มันสำคัญมากๆในส่วนของ Engineer นะคะ ตามข้อ 7.5 คือการ Control Drawing ค่ะ การควบคุมในส่วนของ drawing นะคะ ทาง Engineer มีวิธีการควบคุมยังไง ควบคุมเหมือนเอกสารกลางไหม ไปขึ้นทะเบียนที่ไหน มี master list ไหม มั่นใจได้ยังไงว่า drawing ได้รับการแจกจ่ายตาม revision ที่ถูกต้อง และคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาใช้ revision ตรงกับที่ทาง Engineer เนี่ยเขาประกาศใช้นะ แล้วก็ drawing เนี่ยถ้า revision เก่าต้องถูกเก็บมานะ การ control drawing ของทาง engineer นะคะ เราได้ดำเนินการอย่างไรนะ ขอดูหลักฐานเอกสารตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ ต่อมาค่ะ ข้อ 12 ค่ะ พูดถึงการควบคุมนะคะ engineer สามารถมั่นใจได้ยังไงว่า เวลาที่เรากำหนด drawing มานะคะ ผลิตภัณฑ์เนี่ยผลิตภัณฑ์ตรงตามความต้องการของลูกค้า มีเกณฑ์ในการควบคุมอย่างไร หรือแม้ว่าเวลาที่เรากำหนด process flow มา ขั้นตอนการทำงานเนี่ยเรามั่นใจได้ไงว่าพอจบขั้นตอนการทำงานตัวนี้เนี่ยชิ้นงานมันจะได้ตรงตามสเปคที่ลูกค้ากำหนด เรามีวิธีการควบคุมอย่างไรบ้างนะคะ มีวิธีการทำให้มั่นใจอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะ audit ตามข้อ 8.1 นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อ 13 ค่ะ ข้อ 13 ยาวไปจะเป็นส่วนในการออกแบบและออกแบบก็จะมีตั้งแต่เรื่องแรกนะคะ ขอดูปัจจัยนำเข้าหรือว่า Input ในการออกแบบหน่อย ไม่ว่าจะเป็นข้อกำหนดที่ได้มาจากลูกค้า ข้อกำหนดที่เราไปหาเพิ่มนะคะ ประวัติในการดำเนินงานความผิดพลาดต่างๆ ของชิ้นงานของเรานะคะ แบบทางวิศวกรรม กฎหมายที่เกี่ยวข้อง เราใช้อะไรเป็น Input ในการไปออกแบบชิ้นงาน ขอดูหลักฐาน Input ตัวนี้หน่อยว่ามาจากไหนอย่างไร และมั่นใจได้ยังไงว่ามันถูกต้องนะคะ ต่อมาค่ะข้อ 14 นะคะ ก็จะดูถึงวิธีการในการวางแผนการออกแบบค่ะ ว่าเรามีschedule ยังไงบ้างนะคะ ว่าตั้งแต่ได้รับข้อกำหนดลูกค้าได้รับความต้องการของลูกค้ามาเนี่ย เรามีขั้นตอนยังไงบ้างจนถึงได้ออกมาเป็น drawing หรือแบบชิ้นงานเนี่ย เราต้องทำอะไรขั้นตอนยังไงบ้าง และใครเป็นคนรับผิดชอบมีschedule หรือมีแผนงานตัวนี้ไหมนะคะในเรื่องของข้อ 15 ก็จะดูตั้งแต่ในเรื่องของการทบทวนเนาะว่าฝ่าย engineer เนี่ยเวลาได้รับความต้องการจากลูกค้าเนี่ยเรามีการประชุมทบทวนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไหมว่าเราสามารถดำเนินการได้อย่างไรนะคะ แล้วก็แต่ละหน่วยงานเนี่ยมีการติดขัดปัญหาอะไรก่อนที่จะไปเขียนแบบหรือก่อนที่จะไปวาง process flow เนี่ยได้มีการประชุมทบทวนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้าง เพื่อรับทราบความต้องการรับทราบข้อกำหนดจากหน่วยงานภายในเนี่ยอย่างไรนะคะ ต่อมาข้อที่ 16 ค่ะ ข้อที่ 16 ก็คือเวลาที่เราทำการเขียนแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรามั่นใจได้ไงว่าแบบที่เราเขียนเนี่ยมันตรงตามความต้องการของลูกค้า เรามีการเปรียบเทียบ เรามีการเอาข้อมูลไหนนะคะเอามาดู เอามาทดสอบ เอามาวัดนะคะ ว่ามันได้ตรงตามที่ลูกค้าต้องการมานะคะ แล้วก็ข้อที่ 17 นะคะ ก็คือแบบที่เราเขียนมาเนี่ย เมื่อเราเอาไปทดลองผลิตจริงแล้ว ได้ตัวอย่างชิ้นงานหรือ prototype มาเนี่ย เรามั่นใจได้ไงว่าไอ้ตัวอย่างชิ้นงานตัวเนี้ยมันตรงตามความต้องการของลูกค้า engineer ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยสิว่าเรามั่นใจได้อย่างไรนะคะ แล้วมีเอกสารหลักฐานอะไรที่มันทำให้เรามั่นใจได้ยิ่งขึ้นว่ามันคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการจริง ๆนะคะ ขอดูเอกสารการบันทึกข้อมูลตรงนี้หน่อยนะคะ หรือว่าการ validation นั่นเองค่ะ ข้อที่ 18 นะคะ ก็ดูในส่วนของการทำการเขียน drawing นะคะ หรือว่า Design Output นะคะ Drawing หน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ เรามีข้อมูลอะไรที่ได้ออกมาหลังจากการออกแบบในส่วนของผลิตภัณฑ์บ้าง รวมไปถึงเราออกมาถึงเป็น process flow เลยไหมเรามีขั้นตอนในการคิดในส่วนของการออกแบบกระบวนการอย่างไรนะคะ ก็ขอดูปัจจัยนำออกของตัวของการออกแบบตัวนี้นะคะ ซึ่งจะถูก audit ตามข้อ 8.3.5 นั่นเองค่ะ และข้อก่อนสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 19 ค่ะ ข้อที่ 19 ดิบจะดูในส่วนของการเปลี่ยนแปลงค่ะ เวลาที่ลูกค้าเนี่ยคุยถึงความต้องการของเขามาเรียบร้อยแล้ว และอยู่ๆเขามีการเปลี่ยนแปลงหรือที่เราเรียกว่า ECN change นะคะ หรือภายในเองบอกว่าเฮ้ยฉันทำไม่ไหวฉันขอเปลี่ยนสเปคตรงนี้นิดนึงได้ไหม ไม่ว่าจะข้างนอกเปลี่ยนเข้ามาหรือข้างในเปลี่ยนออกไปนะคะทางฝ่าย Engineering เนี่ยมีการดำเนินการอย่างไร รับตรงนี้อย่างไรหรือว่าสื่อสารตรงนี้กับลูกค้าอย่างไรนะคะ มี log sheet ไหม มีการ ได้รับความต้องการหรือการเปลี่ยนแปลงจากลูกค้ามาเนี่ยได้มีการกลับไปพูดคุยกับทีมงานให้ทีมงานได้รับทราบไหมว่าเธอตอนนี้ลูกค้าขอเปลี่ยนแปลงสเปค drawing มานะตรงนี้นะเธอติดขัดอะไรไหมนะคะทุกคนในองค์กรต้องรับทราบเป็น revision เดียวกันหรือว่า ปัญหาเดียวกันนะคะว่าลูกค้าต้องการขอเปลี่ยนแปลงอะไรรวมไปถึงถ้าลูกค้าขอเปลี่ยนแปลงแล้วมันไปกระทบกับเอกสารอะไรบ้าง Engineer ต้องจัดเตรียมต้องหาเอกสารตัวนั้นนะคะแล้วก็ต้องอัปเดตตามความต้องการของลูกค้าด้วยอันนี้คือ836นะคะ และข้อสุดท้ายค่ะในกรณีที่ Engineer นะคะไปรับในเรื่องของปัญหาต่างๆปัญหาชิ้นงานก่อนทำกระบวนการผลิตแล้วมีปัญหาที่ไม่ได้สเปคต้องปรับเปลี่ยนเนี่ย Engineer มีการออกใบอะไรนะคะใบ NCR อะไรหรือเปล่าแล้วก็มีการทำ corrective action ในการแก้ไขและการป้องกันปัญหาตัวนี้อย่างไรขอดูตัวอย่างใบรายงานปัญหาที่ในกรณีที่ชิ้นงานไม่ได้สเปคเนาะแล้วก็การดำเนินการการวิเคราะห์นะคะมีการวิเคราะห์ให้ถึงรากเหง้าของปัญหาไหมมีการดำเนินการแก้ไขปัญหาตัวนี้ไหมปัญหาตัวนี้ปิดแล้วหรือยัง ค่ะนี่คือการ audit 20 คำถามถามไรดีนะคะในส่วนของฝ่าย Engineer นะคะซึ่งเน้นไปทางออกแบบเนาะถ้าเพื่อนๆ Engineer เพื่อนๆดูในฝั่ง Quality ด้วยเพื่อนๆอาจจะต้องดูเพิ่มในส่วนของคลิปที่มีชื่อว่า Quality นะคะแต่ถ้า Engineer เพื่อนๆดูในส่วนของการตลาดด้วยก็ดูคลิปที่มีชื่อว่าการตลาดนะคะก็อาจจะต้องดู merge รวมกันเพราะว่าเป็นฝ่ายที่ยอมรับว่าทำค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าแต่ละองค์กร Engineer หน้าที่ไม่ค่อยเหมือนกันนะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ concept เวลาที่เราจำเป็นจะต้องไป audit ในส่วนของฝ่าย Engineer จริงๆนะคะก็คงจะช่วยให้การ audit นี้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะหากแม้ว่าในคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใดที่ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะแล้วก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ข้อผิดพลาดหรือว่าสามารถติชมได้นะคะแล้วก็อาจจะเพิ่มเติมความรู้หรือว่า request อะไรลงมาได้ตามคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะจะเป็นตอนอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ